ทำไม Bitcoin ถึงมีโอกาสร่วง คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin และ Altcoin และสรุปมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับ Bitcoin มีแนวโน้มและมุมมองยังไงบ้าง ไปติดตามในคลิปนี้กันครับ ชนเหมือนเดิมฮะ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 16 เดือน 8 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดกันเนาะว่าทำไมผมถึงบอกว่า Bitcoin ทำไมถึงมีโอกาสที่จะร่วง จริงๆแล้วมุมมองนี้มันก็เป็นตามในส่วนของ pattern ของกราฟแล้วก็แนวโน้มต่างๆ ในภาพใหญ่ๆตอนนี้ เรายังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงเนาะซึ่งบวกกับ pattern ของกราฟเองครับก็คือ rising wedge ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากเส้นประสีขาวของผมนั่นเองนะครับถ้าหากเราหลุดแล้วก็จะเป็นการ confirm pattern rising wedge อย่างชัดเจน ใครที่มองเป็นขาลงนะครับการปิดหลุดกรอบสีแดงตรงนี้นะครับจะเป็นการ confirm rising wedge และมีโอกาสจะร่วงได้ถึงโซน 25,000 จนถึง 19,000 โดยประมาณนะครับแต่ถ้าหากใครมองเป็นขาขึ้นนะครับจะต้องเบรกกรอบสีเหลืองของผมตรงนี้นะครับมุมมองขาขึ้นถึงจะเกิดขึ้นโซน 26,000 จนถึง 29,000 ถึงจะเกิดขึ้นถึงจะเกิดการไปปิด gap เกิดขึ้นต้องเบรกแนวโน้มในกรอบสีเหลืองตรงนี้ออกไปก่อนนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากปลายไส้เทียนอย่างชัดเจน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีไส้เทียนทิ้งไว้อย่างรุนแรงโซนด้านบนของ rising wedge เห็นไหมครับมักจะมีการร่วงลงของราคาเสมอเลยเห็นไหมครับ เนี่ยช่วงนี้เนี่ยโอ้โหหลายแท่งพอสมควร ฉะนั้นแล้วระมัดระวังครับการที่ทิ้งไส้เทียนไว้หลายๆแท่งแบบนี้มีโอกาสนะที่จะปิดหลุดร่วงแนวรับสำคัญของ rising wedge ลงไปแต่สิ่งสำคัญในการหลุดร่วง rising wedge ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่สำคัญกับแนวรับสำคัญของเส้น MA 200 ใน time frame week นั่นเองที่เราจะต้องรับให้อยู่นะครับซึ่งถ้ารับอยู่เนี่ยมุมมองที่ยังคงโอกาสที่จะกลายเป็นการ sideway แทนแนวโน้มขาลงเนี่ยก็ยังคงพอมีอยู่บ้างนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราดันปิดแท่งต่ำกว่าเส้น MA 200 week หรือเส้นสีม่วงเนี่ยมุมมองขาลงที่น่ากังวลต่างๆที่ผมยังแอบมองอยู่จะกลับมาทันที bear flag นะครับ bear flag ที่ผมได้พูดอยู่ตลอดนะก็คือมันเป็น pattern ต่อเนื่องในการปรับตัวเป็นขาลงซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้จากช่วงไหนบ้างครับ2ช่วงที่ผ่านมา วิ่งเป็นอะไรครับ channel sideway อยู่แบบนี้ใช้เวลาประมาณ 76 วันผมทำคร่าวๆนะครับ76 วันอาจจะถึง 70 จนถึง 80 วันช่วงนี้ประมาณ 30 วันแล้วกันตัวเลขกลมๆนะครับซึ่งปัจจุบันเราใช้เวลาประมาณนะครับ63 วันแล้วแสดงว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับ 2 ช่วงในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะใช้เวลาอีกอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 10 วันนั่นเองจะเท่ากับช่วงด้านบนนี้นะครับที่หลังจากนั้น เมื่อวิ่งเป็น bear flag ในแนวโน้มขาลงแล้วก็เพื่อจะเห็นว่าราคาเนี่ยร่วงลงต่อยับๆมาหลายเปอร์เซ็นต์พอสมควรประมาณเกือบ 40% นะครับสิ่งนั้นมาจากสำหรับ RSI ที่ในช่วงนั้นเนี่ยหลุด trend line ที่สำคัญเห็นไหมครับว่าเรารับอยู่มาโดยตลอดเป็น trend line แนวโน้มขาขึ้นของ RSI ช่วงก้อนนี้ก็เช่นเดียวกันรับอยู่มาโดยตลอดแต่ปรากฏว่าพอหลุดร่วงตรงนี้ปุ๊บ ทำให้ราคาหลุด bear flag ร่วงลงยับ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยนะ เพื่อนๆมาดูในช่วงปัจจุบันเห็นไหมครับว่าเส้นสีแดงๆนะครับหรือเส้นปะสีขาว เส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นกรอบของ triangle ในภาพเล็กๆ ใกล้หรือเปล่า ที่จะเตรียมเบรกทะลุหลุดร่วงออกมา หรือมีโอกาสนะที่ Bitcoin จะ rebound ขึ้นไป test ด้านบน สิ่งสำคัญเลยไม่ว่าจะไปตรงไหนเนี่ยถ้าเขาเบรกผ่านไปได้เนี่ยจะส่งผลทำให้ราคา Bitcoin พุ่งไปในทิศทางอย่างนั้นอย่างรุนแรงนะครับ ถ้าเบรกขึ้นอาจจะทำให้ Bitcoin เนี่ยพุ่งทะลุปูดปาดแต่กรณีที่เบรกลงแล้วก็โอกาสที่เราได้เห็นกันชัดๆแล้วครับเพื่อนๆแต่ละช่วงที่หลุด trend line ที่สำคัญสีแดงๆตรงนี้ทำให้ Bitcoin ในช่วงนั้นๆร่วงลงมาเกือบ 40% เลยทีเดียว ฉะนั้นแล้วใครจะไปกาวมุมมองขาไหนเนี่ยก็ตามแต่ จะต้องเบรกกรอบ 2 กรอบนี้ของผมไปเท่านั้นนะมุมมองในฝั่งนั้นๆ ถึงจะเกิดขึ้นนั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญเลย เรายังไม่ได้ผ่านกรอบสีเหลืองๆ บวกกับเส้นค่าเฉลี่ยสีฟ้าๆตรงนี้ที่ผมบอกถึงแนวโน้มขาลงออกไปเลยฉะนั้นแล้วมุมมองขาลงเนี่ยยังถูกปกคลุมด้วยสาเหตุต่างๆ เยอะแยะมากมายที่อาจจะส่งผลทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยร่วงลงต่อได้อยู่นั่นเองนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมมาดูนะว่าเพื่อนๆมองเห็นไปเหมือนผมไหมทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อนๆผมอัปเดตมุมมองของผมเนี่ยให้สมาชิกที่ให้การสนับสนุน YouTube ของผมเท่านั้นนะครับก็คือเดือนละ 300 บาท เพื่อนๆสามารถสมัครหน้าช่องของผมได้เลยนะครับก็คือสมัครผ่านคอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เดือนละ 300 บาทนะครับเพื่อจะได้วางแผนเทรดไปกับผมมีเหรียญเอาคอยแล้วก็มี Bitcoin อัปเดตนะครับเป็นวางแผนเทรดในแต่ละช่วง และก็จะมีมุมมองของกราฟบวกกับข้อมูล Onchain และก็ mindset ในการเทรดนะครับผมอัพเป็นคลิปสำหรับสมาชิกไว้เรียบร้อยแล้ว และเพื่อนๆเนี่ยจะไม่เครียดกับการเทรดนั่นเองนะครับและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ครับเพื่อนๆใครที่ไม่รู้จะเทรดที่ไหน Bybit One Stop Service ครบเครื่องจบในที่เดียว ถ้าเพื่อนๆใช้รหัสแนะนำของผมแล้วก็เพื่อนๆจะได้รับฟรี 25 USDT รวมถึงได้เข้า Discord ฟรีด้วยนะครับ เพื่อนๆทักแฟนเพจ Facebook ผมมาได้เลยนะครับ ใครที่โอนเงินและเข้าไปเทรดเรียบร้อยทำครบเงื่อนไข ผมมีสอนไว้หมดแล้วใน playlist ที่ Bybit นะครับ ก็ที่ Bybit เนี่ยมี Copy Trade ด้วยนะ ใครที่ไม่มั่นใจตัวเอง สามารถมาใช้ Copy Trade ที่ Bybit ได้นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูราคาไทยครับเพื่อนๆก็ยังคงมีมุมมองเหมือนเดิมเนาะถ้าหากหลุดโซนแนวรับสำคัญ trend line สีแดงเนี่ยโซนที่เราจะต้องเจอกันคือ 780,000 และ 750,000 โดยประมาณโซนด้านบนเราต้องทะลุผ่านให้ได้นะครับหรือช่วงปลายไส้เทียนช่วงนี้เนี่ยช่วงที่เราผ่านไปไม่ได้สักทีเนี่ยทิ้งไส้เทียนเอาไว้เนี่ยผ่านไปให้มันได้นะครับแนวโน้มขาลงถึงจะได้หายไปโอเคเรามาอัปเดตเหรียญ KUB กันครับเหรียญ KUB เนี่ยผมได้อัปเดตไปใน stream แล้วเนาะว่าเหรียญ KUB เนี่ยเหมือนจะมีจุดกลับตัวช่วงนี้นะครับหรือเป็นสัญญาณ divergence เกิดขึ้นเริ่มจะมีการ break trend line แนวโน้มขาลงออกมาบ้างแล้วนะเห็นไหมปลายไส้เทียนช่วงนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาเริ่มจะเบรกและเริ่มเกิดการ sideway เกิดขึ้นฉะนั้นแล้วใครที่เทรดเหรียญ KUB อยู่ก็รอจับตาเราดูนะครับเพื่อการวางแผนเทรดเนาะถ้าหลุดช่วงปลายไส้เทียนช่วงนี้ก็จะเริ่มพิจารณา cut loss ออกมาเนาะเพราะว่าโซนที่เราจะต้องเจอกันเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเลยนะครับที่ประมาณช่วง 76 บาท ตีเป็น pattern เนี่ยก็จะเห็นไหมครับว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าเหรียญ KUB เนี่ยใกล้ที่จะเบรกแนวโน้มขาลงออกมาแล้วนะคือ sideway อยู่ในกรอบแบบนี้เตรียมที่จะเบรกและพุ่งขึ้นไปแบบนี้หรือเปล่า มุมมองนี้ยังคงเป็นไปได้อยู่นั่นเอง ก็คือถ้าหลุดโซนแนวรับสำคัญด้านล่างตรงนี้ ก็อาจจะต้องพิจารณา cut loss ออกมานะครับสำหรับใครที่เล่นสั้นเก็งกำไรเนาะต่อไปเป็น SAND นะครับเหรียญหนึ่งที่ผมมองว่าเหรียญเนี้ยที่ยังไม่ได้วิ่งเนาะแล้วมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำเนาะซึ่งถ้า SAND เนี่ยสามารถเบรกได้นะผมก็จะมองเป้า SAND ไปที่ค่อนข้าง ทำกำไรได้อีกเยอะเลยนะ ถ้าสามารถเบรกแนวต้านสำคัญออกไปได้นะครับ ก็จะมองไปที่ช่วง 1.9 จนถึง 1.93 โดยประมาณนั่นเองครับ เป้าจาก ascending triangle เนาะ หรือที่สำคัญเลยนะ ถ้าใครรับความเสี่ยงน้อยๆนะครับ อาจจะรอเขาร่วงลงมาพักตัวบริเวณแนวรับสำคัญช่วงนี้ก่อนก็ได้นะครับ และจุด cut loss เนี่ยหลุดไส้เทียนช่วงนี้ต้องอาจจะเริ่มพิจารณา cut loss ออกมาแล้วนั่นเองครับ เพราะว่าจะเริ่มผิดทางแล้วนั่นเอง จะกลายเป็นเบรกเป็นแนวโน้มขาลงแทนนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะก็จะเป็นกรณีนี้แทนนะครับ อันนี้ก็จับตาเราดูว่าเขาจะเบรกไปทิศทางไหนก็ค่อยไป follow ตามไปทิศทางนั้นๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆใครที่ชอบการทำคลิปของผม หรืออยากให้การสนับสนุนผมเนี่ยอยากวางแผนเทรดไปกับผม สามารถสมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube ได้เลย เดือนละ 300 บาทผ่านคอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆจะได้วางแผนเทรดนะครับ มีเหรียญที่ผมจะอัปเดตไว้ให้เนาะแล้วก็จะเป็นมุมมองต่างๆ ข้อมูล on-chain แล้วก็ mindset ในการเทรดผมมีคลิปสอนไว้เรียบร้อยแล้วการเข้า position ต่างๆ และเพื่อนๆจะไม่เครียดกับการเทรดนั่นเองนะครับ ที่สำคัญก็ฝากไปเทรดกันที่ Bybit โดยใช้รายแนะนำของผมเนาะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ไปเทรดกันที่ Bybit กันเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปในมุมมองต่างๆกันนะครับ สิ่งที่ Bitcoin ยังคงดูดีอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้ก็คือการที่เรายังคงไม่ได้ปิดต่ำกว่าเส้น MA 200 week นะครับเพื่อนๆที่ยังคงเป็นแนวรับสำคัญของเรานะครับในภาพระยะสั้นตอนนี้นั่นเองสิ่งสำคัญเลยนะการปิดแท่งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้จะต้องปิดเหนือเส้น MA 200 ให้ได้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันการร่วงที่รุนแรงของ Bitcoin จาก Rising Wedge นั่นเอง อาจจะเป็นการ sideway ออกไปแทนอะไรแบบนี้เนาะแนวโน้มขาลงที่น่ากังวลเนี่ยจะได้คลี่คลายออกไป และก็ที่สำคัญครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแต่ละช่วงที่มีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้เยอะๆเนี่ยจะมีโอกาสทำให้ Bitcoin มีการร่วงลงมานะครับพักตัวในสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้วช่วงปัจจุบันเนี่ยเรามีการทิ้งไส้เทียนไว้เยอะเหมือนกัน ก็ระมัดระวังในการร่วงลงมาพักตัวของราคา Bitcoin สิ่งสำคัญเลยครับเพื่อนๆสิ่งที่จะส่งผลตรงข้ามกับ Bitcoin ก็มาจาก DXY นะครับที่ตอนนี้ยังคงรับอยู่บริเวณแนวรับตรงนี้นะเพื่อนๆจะเห็นไหมว่าถ้ายังรับอยู่มีไส้เทียนในการกลับตัว ถ้าเขาพุ่งขึ้นต่อไปที่ 110 ดอลลาร์อะไรก็ตามแต่เนี่ยหรือกลับตัวขึ้นไปต่อเนี่ยจะทำให้ Bitcoin Confirm Rising Wedge และร่วงอย่างชัดเจนเนื่องจาก DXY เนี่ยจะพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเอง มันส่งผลตรงข้ามกันเนาะและเพื่อนๆจะเห็นได้จาก NASDAQ นั่นเองครับที่ตอนนี้เรามา test แนวต้านสำคัญแล้ว เตรียมที่จะเลือกทางแล้ว ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาการพุ่งขึ้นมาของเขาก็ไม่สามารถพุ่งขึ้นต่อได้ เนื่องจากมันเป็นแนวต้านที่สำคัญในแนวโน้มขาลงนั่นเอง เขาก็ได้ร่วงยับยับทำให้ Bitcoin ก็ร่วงตาม NASDAQ เช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็สวนทางกับ DXY ฉะนั้นแล้วปัจจุบันกำลังมา test แนวต้านสำคัญแล้ว ระมัดระวังนะครับกับ DXY ที่กำลังจะปรับตัวขึ้นแล้วนั่นเอง บวกกับสิ่งที่น่ากังวล Bitcoin ดันเป็น pattern ในการที่จะปรับตัวเป็นขาลงซะด้วยสิ ก็คือ Rising Wedge ตรงนี้นั่นแหละ ฉะนั้นแล้วจับตาดู 3 อย่างนี้ให้ดีนะครับ มันจะสอดคล้องกันไปหมด เอาละครับเพื่อนๆหวังว่าข้อมูลของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ากราฟจะต้องไปที่ทางไหน เพียงแค่ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้โอกาสที่จะเกิดขึ้นต่อไปมันจะเป็นยังไง และระมัดระวังในแนวโน้มขาลงต่างๆ ที่ยังถูกปกคลุมด้วยทั้ง pattern ของกราฟ และเส้นค่าเฉลี่ยที่เป็นแนวโน้มขาลงนะครับเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่าง เพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครชอบก็อย่าลืม Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับ ใครสนใจให้การสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถสมัครหน้าช่อง YouTube ของผมได้เลย ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผม แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ